I can't believe it, it's hard to conceive it
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับตี้อีกแล้วนะคะ
that you
กับการเปิดถุงนะคะ ก็เปิดกันอีกแล้วนะถุงนะคะ วันนี้ก็เป็นร้านนะคะที่ดีช้อปปิ้งประจำเลยนะคะ ตอนที่เรียนอยู่ที่เกษตรนะคะม.เกษตรศาสตร์บางเขนนะก็คือร้านนี้เลยนะคะเสนาเทรดดิ้งนะคะ ของถูกนะคะ ก็ถือว่าถูกนะถ้าเกิดเทียบกับที่อื่นแล้วก็ชอบมีโปรโมชั่นนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะแต่ก็คือเหมือนเป็นร้านขายส่งเครื่องสำอางทั่วๆไปนะคะ ก็ location ร้านก็จะอยู่ที่ใกล้ๆกับปากซอยเสนานิคม 2 นะ search Google ก็ได้ว่าเสนาเทรดดิ้งนะ ก็จะปักหมุดเลยนะจ๊ะ ก็อยู่ใกล้ๆกับกรมพัฒนาที่ดิน ตรงข้ามฝั่งตรงข้ามกับกรมพัฒนาที่ดินนะ ใกล้ๆกับข้าวผัดปูเมืองทองนะ สาขาเกษตรนะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดใครไม่เคยไปก็ลงแยกเกษตรก็ได้นะลงแยกเกษตรแล้วก็จะอยู่แถวๆนั้นแหละ ก็จะถามคนแถวนั้นก็ได้ว่าข้าวผัดปูเมืองทองอยู่ตรงไหนและเสนาเทรดดิ้งอยู่ตรงไหนส่วนมากคนจะรู้นะคะ ก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าช็อปอะไรมาบ้าง ก็เอาอันแรกเลยดีกว่าที่กรี๊ดมาก ถูกมากก็คือคู่นี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Schwarzkopf นะคะ เป็น Face Light นะคะ ตัวเป็นตัวทำสีผมที่เป็นน้องโฟมนะคะ หน้าน้องตุ๊กตาบรายนั่นเองนะตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นสี rose นะคะมาการอนนะคะมาคารอนนะเขาบอกว่า rose มาการอน นะเป็นสีน้ำตาลชมพูมาคารอนนะคะ ที่งงปะล่ะว่าฝาหายไปไหนก็คือซื้อคู่ถูกกว่านะคะ คือซื้อคู่กันเนี่ยนะคะสองอันเนี้ยในราคา280 บาท ก็คือซื้อ1แถม1นั่นเองนะ โดยที่เขามีข้อแม้ว่าต้องตัดฝากล่องไปแล้วก็โอเคไม่หมายนะแค่ฝากล่องแต่เราได้ของโอเคจบข่าวไปนะตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลชมพูนะจ๊ะ เห็นปะ นะมันก็จะออกแบบสีน้ำตาลชมพูนิดๆนะให้แบบโทนแดงว่างั้นเถอะนะก็ถูกดีก็เลยซื้อมาคู่กันนะคะ คู่นี้280นะก็คือกล่องละ140นั่นเอง อันต่อมานะคะ ก็เอาดูของเล็กๆน้อยๆก็แล้วกัน อันนี้นะคะเป็น แผ่นมาสก์นะคะแบบเม็ด ก็คือเราเอาไอ้เม็ดเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ ไปแช่ในสกินแคร์ที่เป็นชนิดน้ำนะ มันก็จะดูดสกินแคร์เราเข้าไปนะมันก็จะฟูนะฟูปุ๊บแล้วก็แผ่เป็น sheet mask แล้วก็โปะหน้าได้นะ โดยที่อันนี้เนี่ยมี 12 เม็ด35 บาทนะจ๊ะก็เม็ดละ 2 บาทกว่าประมาณเม็ดละ 3 บาทอะเพราะว่า 12 3 36 นะก็เม็ดละ 3 บาทเองถูกกว่าไดโซอีกอะ ถูกมากนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เคยลองใช้นะไม่รู้ว่าแผ่ออกมาแล้วจะหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนะจ๊ะว่าแผ่ออกมาแล้วมันจะหน้าตาเป็นไง ก็จะสามารถใช้ได้บ่อยขึ้นนะเพราะเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยแผ่นละ 3 บาท ก็โปะเล่นโปะเล่นไปทุกๆวันได้เลยนะจ๊ะ อันต่อไปนะคะ ส่วนมากของที่ร้านเนี่ยนะดีจะเน้นซื้อของที่ค่อนข้างจะราคาค่อนข้างถูกนะ อันนี้ก็จะเป็นโลแลนนะคะ Natura นะคะ Daily Hair Serum นะคะ เป็นตัว oil ใส่ผมนั่นเองนะ ตัวนี้ที่ก็ใช้อยู่นะคะ มันก็จะเป็น oil นะ แล้วก็ใส่ผมก็จะให้ผมดูเงางามเรียบลื่นนะ ถูกมากตัวนี้ 65 บาท ตก ตัวนี้ 65 บาทนะจ๊ะ ก็ขวดเป็นพลาสติกไม่แตกนะ โอเค ตัวต่อไปลูกรักของดีเลยไลฟ์ฟอร์ดนะคะ Liquid Eyeliner นะ ตัวนี้หัวแหลมเฟี้ยวดำสนิทนะ ก็ใช้มาประมาณ 4-5 แท่งแล้ว แล้วก็ซื้อ ส่วนมากก็จะซื้อที่ร้านนี้ตลอดนะ เพราะว่ามันถูกนะ อันนี้ 140 บาทใช่ไหม ตืดๆเอา149 บาทนะ ส่วนมากร้านอื่นจะขาย 200นะ ร้านนี้ขาย 149 ถ้าซื้อ 3 อันนะจะเหลือ 140 ด้วยซ้ำมั้ง ถ้าจำไม่ผิด 140 หรือ 135 นี่แหละ คือถ้ายิ่งซื้อเยอะก็จะยิ่งถูกนะคะ แต่ที่ซื้ออันเดียวก็ 149 แล้วถูกมากนะ กักตุนไปทีไรก็ขอซื้อไว้สักอันละกัน เพราะมันถูกมากนะคะ อันต่อไปนะคะ ก็เป็นทรีทเมนต์ผมนะ ตัวนี้เป็นของ Caring นะคะ ดูหลายๆคนคงรู้จักดีแหละ ตัวนี้เป็นทรีทเมนต์นะคะ สูตร AHA นะสำหรับผมเสียนะคะ ที่ผ่านการยืดนะคะทำสีแล้วก็ดัดมานั่นเองนะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะ เพราะมีคนรีวิวไว้เยอะแล้วนะ มันค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ถูกนะ ถูกและดีนะตัวนี้ซื้อมา 90 บาท 90 บาทนะจ๊ะ 500 ml คือกระปุกใหญ่มากเนี่ยนะคะ 90 บาทก็หมักเล่นนะ ก็คือส่วนมากเนี่ยนี่ก็ใช้ทรีทเมนต์แบบเนี้ยหมักผมบำรุงผมแทนครีมนวดไปเลยนะ มันก็จะได้การบำรุงดูแลที่ดีกว่าการใช้ครีมนวดปกตินั่นเองนะคะ อันสุดท้ายนะ ท้ายสุดก็คือตัวนี้นะคะ เป็น Honey Cool Wax นะคะของ Body Glow GLO กิโลเหรอ ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เป็น Hair Remover ก็คือแว็กเย็นนะกำจัดขนนั่นเอง ที่สามารถ กำจัดขนแขนขนขานะคะ หรือว่าขนน้องสาวก็ยังได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยที่เห็นตามพวกร้านแว็กซ์ขนในห้างนะเขาใช้กัน ก็อย่างพวกยูเนียนมอลล์หรือว่าตามตลาดนัดอะ แบบร้านแว็กขนนะเห็นแบบเขาใช้กันเขาขายกันกระปุกละ300ก็คือเปิดกระปุกอะ300แว็กซี่หนึ่งครั้งครั้งต่อไป60 บาทบ้าง100 บาทบ้าง120 บาทบ้างแล้วแต่ร้านนะเนาะ ซึ่งรู้ป้าว่าตัวนี้ซื้อมากระปุกละแค่140 บาทเท่านั้น เอากำไรกันครึ่งๆกันเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นดีนั้นจึงซื้อมา อันนี้คือกระปุกที่2นะกระปุกแรกก็คือซื้อมาลองแว็กซ์เองนะคะว่าเฮ้ยมันยากไหมอะไรเงี้ยว่า เราไปเห็นร้านเขาดึงกันแบบฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับเนี่ยก็คือดีลองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทำเองได้เราก็ถูกกว่าตั้งเยอะเนี่ยก็กระปุกนี้140 บาท นะก็คือมันมีกระปุกเล็กกว่านี้ในราคา110 บาทก็คือ40 กรัม110 บาทแต่ตัวนี้70 กรัมนะคะ140 บาทก็คือต่างกัน30 บาทแต่ได้เกือบเท่าตัวหนึ่งนี่ก็เลยซื้อกระปุกใหญ่มาเลยนะคะก็ ตัวมันจะข้างในอะค่ะมันก็จะมีตัวแกะให้ดูเลยละกัน ข้างในมันก็จะมีตัวเป็น honey wax นะคะก็คือเป็นแว็กที่มันหน้าตาคล้ายน้ำผึ้งหนืดๆอะนะอยู่แล้วก็มีไม้พายนะคะก็คือป้ายเจ้าตัวครีมน้ำผึ้งนั่นแหละปาดไปที่ขาเรานะ พอปาดเสร็จปุ๊บเราก็จะใช้เป็นผ้าที่อย่างเงี้ย เป็นผ้าอย่างเงี้ยค่ะ โปะแล้วก็ดึงสวนขึ้นย้อน แนวเส้นขนเรานะเสร็จแล้วก็จะหายไปเลยฟึบนี่ อันแรกๆเราอาจจะแบบว่ากังวลกลัวนะเดี๋ยวดี้จะมาทำรีวิวให้ดูทีนะคะว่าเราจะสามารถแว็กซ์ขนขาตัวเองได้อย่างไรนะคะโดยที่ไอตัวแผ่นแว็กซ์เนี่ยเขารู้สึกว่าจะให้มา6แผ่นซึ่งบางทีเนี่ย6แผ่นมันจะไม่ค่อยทั่วขานะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่ได้วอรี่อะไรมากว่า ขาจะต้อง เป๊ะเลยหรือเปล่าก็ ซื้อกระปุกเดียวก็ได้นะแต่ดีแนะนำว่าซื้อ2กระปุกดีกว่าเพื่อเอาอีแผ่นๆเนี่ย ซึ่งเจ้าแผ่นนี้นะคะมันเป็นผ้าเราสามารถซักตากแล้วก็เก็บไปใช้ครั้งต่อไปได้นะ กระปุกก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ชุบๆแบบนี้ นั่นเองนะคะ ก็หมดแล้วนะกับการช้อปปิ้งครั้งนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆก็จะได้ประโยชน์ได้ไหม <laughs> จากการเผยของดีครั้งนี้นะว่าเอ้ยของถูกและดีมันก็มีนะแล้วก็ใครที่อยู่แถวเกษตรนะคะเมเจอร์ชโยธินหรือแม้กระทั่งอยู่แถวเซ็นทรัลลาดพร้าวอยู่แถวเลยไปทางหลักสี่นะร้านนี้ก็ถือว่าเดินทางง่ายสะดวกนะติดถนนใหญ่สามารถลงรถเมล์นะคะบอกเขาป้ายอมรพันธ์หรือว่าป้าย อะไรอะตลาดบางเขนก็ได้นะคะก็เดินทางไม่ไกลนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย